กล่าวคำว่า สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนที่รักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมวิชาดนตรีสากล อี พี นี้เราเจอกันเป็น อี พี ที่ห้าแล้วนะคะ เราจะเริ่มกิจกรรมแรกของ อี พี นี้ด้วยการฝึกฟังเสียงโน้ตนั่นเอง เด็กๆฟังคุณครูแล้วร้องตามนะลูกนะ เตรียมตัวค่ะ โซมีมีหนูร้อง ฟังค่ะ มีโซมี ฟังลูก ฟังค่ะ มีโซโซลาหนูร้อง ฟังค่ะ ลาโซลาโซลาหนูร้อง ฟังลูก ลาโซลาโซมีร้องว่า ฟังค่ะ มีโซมีโซมีร้องว่า ฟังอีกครั้งนะคะ มีโซลาโซมี ฟังค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการฝึกฟังเสียงโน้ต การฝึกฟังเสียงโน้ตแล้วเปล่งเสียงให้ตรงกับเสียงโน้ตนะคะ จะทำให้เด็กๆมีประสิทธิภาพในการขับร้องที่ดียิ่งขึ้นนะคะอ่าต่อไปเราจะไปฝึก จะไปทบทวนเพลงที่เราเรียนกันเมื่อ อี พี ที่แล้ว อี พี ที่แล้วคุณหนุ่ยฝากเพลงมาเรียนดนตรีกันเถอะใช่ไหมคะ เดี๋ยว อี พี นี้เราจะมาทบทวนเพลงร้องแล้วก็ไปเต้นกันด้วยนะคะอ่าเด็กๆเตรียมตัวเลยค่ะ ร้องพร้อมๆกันเลยนะคะ เตรียมตัวลูก เพลงของเรามาแล้วนะคะ ใต้วิดีโอคลิปนี้จะมีเนื้อเพลงให้เด็กๆร้องตามด้วยนะลูกนะ เตรียมตัวค่ะ พร้อมกันเลย นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เริ่ม
ลาลาลา
ลาลาลา มาสิมาเรียนดนตรี
มาสิมาเรียนดนตรี
สนุกอย่างนี้
สนุกอย่างนี้
มีแต่ความเพลิดเพลินใจ
มีแต่ความเพลิดเพลินใจ
มาฝึกฟังเสียงค่ะ
มาฝึกฟังเสียง
ออกสำเนียง
ออกสำเนียงตามเสียงนั้นไป
ปรบมือด้วยจะดีไหม
ปรบมือด้วยจะดีไหม
ครูจะสอนให้เด็กๆทำตาม
ครูจะสอนให้เด็กๆทำตาม
อ่ะเด็กๆฟังก่อนนะคะ
โซมีมี
ปรบมือพร้อมกัน ฟังลูก
โซมีมีโซโซ
ไป โซมีมีโซโซ
มีโซมี
ฟัง ฟังค่ะ
มีซอมีซอม
ปรบมือ
ี
อีกหนึ่งรอบนะคะ ลันลันลาใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ท่อนที่เด็กๆฟังเด็กๆไม่ต้องตบมือนะลูกเด็กๆตบมือท่อนที่นักเรียนร้องนะคะอ่าอีกหนึ่งรอบลูกพร้อมกันสองสามสี่เริ่มไป
ลาลาลา
มาซิมาเรียนดนตรีค่ะ
มาสิมาเรียนดนตร
สนุกอย่างนี้ค่ะ
ี
ป้ายสนุกอย่าง
สนุกอย่างนี
มีแต่ความเพลิดเพลินใจ
มีแต่ความเพลิดเพลินใจ
มาฝึกฟังเสียงค่ะเตรียมตัว
มาฝึกฟังเส
ออกสำเนียงตามเสียงนั้นไป
ียง ออกสำเนียงตามเสียงนั้นไป
ปรบมือด้วยจะดีไหม
ปรบมือด้วยจะดีไหม
ครูจะสอนให้เด็กๆทำตามค่ะ
ครูจะสอนให้เด็กๆทำตาม
เตรียมตัวนะลูกนะฟังก่อนนะคะ ไป
ซอมีม
นักเรียนตบมือ
ี
ฟังค่ะ
ซอมีมีซอซอ
ปรบมือพร้อมกัน ฟังลูก
มีซอมี
ป้ายมีโซมี
มีซอมีซอมี
ป้ายมีโซมีโซมี อ่าเด็กๆฝึกขับร้องไปแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปฝึกเต้นกันสำหรับเพลงมาเรียนดนตรีกันเถอะ เตรียมตัวเลยค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่นี้เราได้ทบทวนเนื้อเพลงมาเรียนดนตรีกันเถอะไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเต้นกันนะคะอ่าเด็กๆตั้งมือขึ้นมาค่ะ และท่อนแรกเราร้องว่าลันลันลาลันลันลาทำยังไงคะชูมือขึ้นมาโบกมือแล้วก็หมุนรอบตัวเองนะคะทำตามคุณหนุ่ยนะลูกนะหนึ่งสองสามลันลันลาหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบ มาซิมาเรียนดนตรีค่ะเด็กๆกวักมือเรียกเพื่อนมาซิมาเรียน ดนตรีสี่ครั้งนะคะเริ่มต้นที่ข้างขวาก่อนอ่ะต่อไปสนุกอย่างนี้สนุกอย่างนี้เด็กๆโบกมือลูกสนุกอย่างนี้อ่า สี่ครั้งมีแต่ความเพลิดเพลินใจเอามือผสานที่หน้าอกตัวเองแล้วโยกไปทางขวาค่ะมีแต่ความเพลิดเพลินใจ เก่งมากสี่ครั้งนะคะมาฝึกฟังเสียงค่ะเด็กๆเอามือป้องที่หูฟังนะคะแล้วโยกไปทางขวาเหมือนเดิมลูกหนึ่งสองสามมาฝึกฟังเสียงสี่ครั้งนะคะ อ่าต่อไปออกสำเนียงตามเสียงนั้นไปเด็กๆเอามือมาป้องที่ปากค่ะออกสำเนียงโยกไปทางขวาเหมือนเดิมนะคะ หนึ่งสองสามออกสำเนียงตามเสียงนั้นไปสี่ครั้งเหมือนเดิมค่ะเก่งมากปรบมือด้วยจะดีไหมเด็กๆปรบมือทางด้านขวาค่ะหนึ่งสองสามปรบมือด้วยจะดีไหม สี่ครั้ง ครูจะสอนให้เด็กๆทำตามครูเอามือชี้มาหามาที่คุณครูอ่าคุณครูอยู่ข้างหน้านะคะคุณหนุ่ยก็จะชี้เข้าหาตัวเองเด็กๆทำตามคุณหนุ่ยก็จะชี้เข้าหาเด็กๆเด็กๆก็จะชี้เข้าหาตัวเองงงไหมเอ่ย อ่าเอาใหม่นะคะครูจะสอนให้เด็กๆทำตามก็คือหนูๆนั่นเอง อ่าต่อไปนักเรียนฟังก่อนลูก ดนตรีขึ้นมา โซมีมี หนูค่อยปรบมือแล้วร้องโน้ตตามว่า โซมีมี ต่อไปฟังเปลี่ยนข้างนะคะ โซมีมีโซโซ ตบมือพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม โซมีมีโซโซ เปลี่ยนข้างเอามือป้องหูลูก มีโซมี เด็กๆตบมือค่ะ ร้องโน้ตด้วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม มีโซมี ครั้งสุดท้ายเอามือป้องหูอีกหนึ่งครั้ง อีกหนึ่งข้างค่ะ มีโซมีโซมี นักเรียนร้องตามนะ ปรบมือลูก มีโซมีโซมี แค่นั้นเอง อ่า เตรียมตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเต้นพร้อมเพลงกันเลยนะลูก พร้อมค่ะ เอามืออ้าปากปลาฉลามไปเลย รอเพลงเรามาเลยนะคะ ไป ตบมือ เตรียมตัวชูมือขึ้นมา แล้วหมุนรอบตัวเองนะคะ ไป
ลาลาลา
กวักมือเรียกเพื่อน
มาสิมาเรียนดนตร
สนุกอย่างนี้โบกมือค่ะ
ี
ไป
สนุกอย่างนี้
มีแต่ความเพลิดเพลินใจ
มีแต่ความเพลิดเพลินใจ
มาฝึกฟังเสียง
มาฝึกฟังเสีย
ออกสำเนียงป้องปาก
ง ออกสำเนียงตามเสียงนั้นไป
ปรบมือ
ปรบมือด้วยจะดีไหม ครูจะสอนให้เด็กๆทำตาม
ครูจะสอนให้เด็กๆทำตามโซมีมีฟังก่อนลูก
ซอมีมี
ปรบมือค่ะ ฟัง
ซอมีมีซอซอ
ป้ายโซมีมีโซโซ
มีซอมี
ป้ายมีโซมี
มีซอมีซอมี
มีโซมีโซมี ปรบมือข้างขวา
ลาลาลา
มาสิคะ
มาสิมาเรียนดนตรี
สนุกอย่างนี้ค่ะเตรียมตัว
สนุกอย่างนี้
มีแต่ความเพลิดเพลินใจ
มีแต่ความเพลิดเพลินใจ
มาฝึก
มาฝึกฟังเส
ออกสำเนียงค่ะ
ียง ออกสำเนียงตามเสียงนั้นไป
ปรบมือด้วยเตรียมตัว
ปรบมือด้วยจะดีไหม ครูจะสอนให้เด็กๆทำตาม
ครูจะสอนให้ ฟังก่อนนะคะ
ซอมีมี
ร้องว่าโซมีมี
ซอมีมีซอซอ
โซมีมีโซโซ
มีซอมี
ป้ายมีโซมี
มีซอมีซอมี
ป้ายมีโซมีโซมี แถวตรง เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการฝึกเคลื่อนไหวร่างกายของเรานะคะ ฝากการบ้านให้เด็กๆฝึกร้องฝึกเต้นที่บ้านนะคะ แล้วก็ให้ผู้ปกครองหรือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณหนุ่ยดูด้วยนะลูกนะ เดี๋ยวเราไปพบกับกิจกรรมต่อไปเลยค่ะ คือกิจกรรมการบรรเลงดนตรีนั่นเองค่ะ กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนการจับกระต่ายกันนะลูกนะ เด็กๆชูสองมือขึ้นมาค่ะ จับไปที่กระต่ายตัวที่หนึ่งพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม แวบลงไปที่กระต่ายตัวที่หนึ่งนะลูกนะ กระโดดข้ามหมาป่าไปหาตัวที่สองค่ะ พร้อมกันนะ หนึ่ง สอง สาม แวบมาที่ตัวที่สองค่ะ แล้วก็กระโดดไปหาตัวที่สาม เพราะว่าเวลาเราเล่นคีย์บอร์ดเนี่ย เราจะกดที่พี่กระต่ายตัวที่สามนั่นเองค่ะ เตรียมตัวกระโดดนะ หนึ่ง สอง สาม ไปเลยค่ะ อ่า เราเจอกระต่ายตัวที่สามแล้ว เราจะแปลงร่างยังไงเด็กๆจำได้ไหมคะ เรามาแปลงร่างกันพร้อมๆกันเลยนะลูกนะ เตรียมตัวค่ะ เอานิ้วชี้ วางไว้ตรงกลางหูกระต่ายค่ะ แล้วค่อยๆลากลงมา แล้วเด็กๆแปลงร่างพร้อมๆกันนะคะ เอานิ้วโป้งวางที่หน้าหูกระต่ายลูก นิ้วกลาง นิ้วนาง และนิ้วก้อยเรียงนิ้วไปนะคะ นิ้วโป้งคือพี่โดนะคะ นิ้วชี้คือพี่เร นิ้วกลางคือพี่มี นิ้วนางคือพี่ฟา และนิ้วก้อยคือพี่ซอนนั่นเองค่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะไปฝึกเล่นกันที่คีย์บอร์ดกันเลยนะคะ
สำหรับการฝึกเล่นเครื่องคีย์บอร์ด คุณครูขอแนะนำให้เด็กๆ โหลดแอปพลิเคชัน Perfect Piano มาเล่นกันนะคะ สามารถโหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android ค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ให้เข้าแอปพลิเคชัน Perfect Piano จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ จากนั้นให้กดไปที่รูปคีย์บอร์ดค่ะ แล้วให้กดรูปสามขีดด้านบนขวานะคะ ถ้าเป็นระบบ Android ให้กดไปที่คีย์ที่มองเห็นให้เป็นเลขแปดค่ะ แต่ถ้าเป็นระบบ iOS ให้กดคีย์ที่ปรากฏบนจอให้เป็นเลขแปดเหมือนกันเลยค่ะ
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้เราได้ทบทวนการวางมือบนแป้นคีย์บอร์ดจำลองกันไปแล้วนะลูกนะ อ่า ต่อไปเราจะมาฝึกเล่นกันที่คีย์บอร์ดนะคะ เด็กๆเปิดแอปพลิเคชัน Perfect Piano ได้เลยค่ะ แล้ววางมือพร้อมกับครูหนุ่ยนะลูกนะ ห้องที่หนึ่งนะคะ เราร้องว่า โด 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 นักเรียนใช้นิ้วโป้งกดสามครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม นิ้วโป้งกด โด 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 ต่อไปนิ้วชี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม เร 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 นิ้วกลางมีค่ะ มี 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 นิ้วนางฟ้าลูก ฟา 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 นิ้วก้อยซอนค่ะ ซอน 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 อีกหนึ่งรอบนะคะ นิ้วโป้งโดใหม่นะลูกนะ หนึ่ง สอง สาม โด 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 นิ้วชี้เรค่ะ เร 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 นิ้วกลางมีลูก มี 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 นิ้วนางฟ้าค่ะ ฟา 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 นิ้วก้อยซอนค่ะ ซอน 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 อีกหนึ่งรอบนะคะ ทบทวนนิ้วอีกหนึ่งรอบนะลูกนะ หนึ่ง สอง สาม โด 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 นิ้วชี้เรค่ะ เร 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 นิ้วกลางมีลูก มี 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 นิ้วนางฟ้าค่ะ ฟา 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 นิ้วก้อยซอนค่ะ ซอน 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 อ่า เด็กๆพอ พอขยับนิ้วเป็นแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกพร้อมเพลงกันเลยนะลูกนะ รอเพลงก่อนนะคะ เตรียมตัว ไป นิ้วโป้ง นิ้วชี้เรค่ะ นิ้วกลางมีลูก นิ้วนางฟ้าค่ะ นิ้วก้อยซอนลูก นิ้วโป้งโดอีกครั้ง นิ้วชี้เรค่ะ นิ้วกลางมีลูก นิ้วนางฟ้าค่ะ นิ้วก้อยซอน นิ้วโป้งโดอีกครั้งค่ะ นิ้วชี้เร นิ้วกลางมี นิ้วนางฟ้า นิ้วก้อยซอน อีกหนึ่งรอบนิ้วโป้งโดค่ะ นิ้วชี้เรลูก นิ้วกลางมีค่ะ นิ้วนางฟ้า นิ้วก้อยซอน รอบสุดท้ายนะคะ นิ้วชี้เรลูก นิ้วกลางมีค่ะ นิ้วนางฟ้า นิ้วก้อยซอนค่ะ อ่า จบไปแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราได้ฝึกเล่นเพลงเฮลิคอปเตอร์ห้องที่หนึ่งถึงห้องที่ห้าไปนะคะ ฝากเด็กๆนะลูกนะ ฝึกเล่นกันในแอปพลิเคชัน Perfect Piano ได้เลยนะคะ ท้ายคลิปนะคะ คุณหนุ่ยขออนุญาตฝากเพลงที่เราใช้บรรเลงคีย์บอร์ดกันนะคะ ให้เด็กๆกลับไปฝึกร้องกันที่บ้านพร้อมๆกับผู้ปกครองได้เลยนะคะ เพลงของเราชื่อว่าเพลงเฮลิคอปเตอร์นั่นเองค่ะ
เฮเฮลิคอปเตอร์เคยเจอเธออยู่บนฟ้า บินวนไปวนมาเธออยู่บนฟ้าหน้าเหมือนแมลงปอ เฮเฮลิคอปเตอร์เสียงเธอดังมาแต่ไกล คิดคิดคิดเท่าไรเสียงเธอเหมือนใครเจ้าเฮลิคอปเตอร์ โดโดโด เรเรเร มีมีมีฟาฟาฟาซอนซอนซอน เฮเฮลิคอปเตอร์เคยเจอเธออยู่บนฟ้า บินวนไปวนมาเธออยู่บนฟ้าหน้าเหมือนแมลงปอ เฮเฮลิคอปเตอร์เสียงเธอดังมาแต่ไกล คิดคิดคิดเท่าไรเสียงเธอเหมือนใครเจ้าเฮลิคอปเตอร์ โดโดโด เรเรเร มีมีมี ฟาฟาฟาซอนซอนซอน